คุณผู้ชมคะพออากาศหนาวเย็นนักท่องเที่ยวก็ขึ้นไปสัมผัสความงดงามท้าความหนาวที่อุทยานแห่งชาติภูเรือจังหวัดเลยค่ะต่างคนบอกว่ามาถึงแล้วเนี่ยหนาวเย็นก็อยากจะอวดนะคะว่าครั้งหนึ่งมาถ่ายรูปคู่กับป้ายอุณหภูมิศูนย์องศาหลายคนไม่ได้สัมผัสกับอากาศหนาวแบบนี้มานานบอกว่าตอนนี้สวมเสื้อกันหนาวแขนยาวเอาไม่อยู่แล้วต้องเอาผ้าห่มมาสร้างความอบอุ่นให้กับร่างกายด้วยระหว่างที่ขึ้นไปตั้งแคมป์รับลมหนาวชมแสงแรกยามเช้าบนยอดภู หัวหน้าอุทยานแห่งชาติภูเรือบอกว่าอุณหภูมิโดยเฉลี่ยในสัปดาห์ที่ผ่านมาอยู่ที่ แปดถึงเก้า องศาเซลเซียสค่ะวันนี้ลดลงเหลือ ศูนย์ องศาเซลเซียสหนาวเย็นที่สุดในรอบหลายปีสร้างความตื่นเต้นให้กับนักท่องเที่ยวและถ่ายภาพเก็บไว้เป็นที่ระลึกจำนวนมาก ไม่แตกต่างจากอุณหภูมิบนยอดภูต่างๆในเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง สี่ องศาเซลเซียสและอุทยานแห่งชาติภูกระดึงอยู่ที่ ห้า องศาเซลเซียสเท่านั้น เช่นเดียวกับที่จังหวัดยโสธรค่ะตอนนี้ชาวยโสธรหลายคนต้องพากันออกมาก่อกองไฟเพื่อคลายความหนาวเย็นในช่วงเช้าของทุกวันโดยเฉพาะผู้สูงอายุเนื่องจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นมีลมแรงอยู่ตลอดทั้งวันอุณหภูมิเฉลี่ยช่วงเช้าอยู่ที่ สิบสี่ องศาเซลเซียส กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดยโสธรแจ้งเตือนอุณหภูมิลดลง สี่ถึงหก องศาเซลเซียสขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพระวังอันตรายจากอัคคีภัยที่อาจจะเกิดขึ้นเนื่องจากสภาพอากาศแห้งและลมแรงค่ะ
ไปดูที่อุทยานแห่งชาติน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์กันบ้างคุณผู้ชมจุดนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่หลายๆคนไปท่องเที่ยวในช่วงหน้าหนาวแบบนี้นะครับ Facebook ของอุทยานน้ำหนาวก็โพสต์ภาพแล้วก็นี่คุณผู้ชมลองดูตัวเลขสิโพสต์ภาพนะครับบอกว่าตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยลดต่ำลงเพียงสี่องศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับหลายคนบอกว่าไปตอนนี้เสื้อกันหนาวโอ้โหอาจจะต้องสองชั้นไหมคุณออนซินี
เอาไม่อยู่
ตัวเดียวน่าจะเอาไม่อยู่แล้วเพราะว่าสี่องศาเซลเซียสนะครับจากภาคอีสานไปดูที่ภาคเหนือกันบ้างคุณผู้ชมวันนี้ภาคเหนือนักท่องเที่ยวจำนวนมากเดินทางไปสัมผัสอากาศหนาวที่ยอดดอยอินทนนท์อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับหลายคนบอกไม่ผิดหวังจริงๆเพราะว่าช่วงเช้าที่ผ่านมาบริเวณยอดดอยอินทนนท์อากาศหนาวเย็นจัดอุณหภูมิเนี่ยคุณผู้ชมเหลือเพียงหนึ่งองศาเซลเซียสเท่านั้นนะครับอากาศว่าเย็นแล้วหนาวแล้วถ้าไปวัดนี่บริเวณยอดหญ้าอุณหภูมิต่ำสุดเลขเมื่อกี้ที่คุณผู้ชมได้เห็นเลย ศูนย์จุดสาม องศาเซลเซียสนะครับทำให้เกิดปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งหรือว่าเหมยขาบบนยอดหญ้าต่อเนื่องเลยสร้างความประทับใจให้แก่นักท่องเที่ยว จากเชียงใหม่ไปดูที่พิษณุโลกไหมฮะตอนนี้นักท่องเที่ยวบอกว่าไปชมความสวยงามของธรรมชาติที่อุทยานแห่งชาติภูหินร่องกล้าตำบลเนินเพิ่มอำเภอนครไทยจังหวัดพิษณุโลกเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะจุดนี้เป็นบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติลานหินปุ่มที่มีอากาศหนาวเย็นนะครับ นักท่องเที่ยวที่ขึ้นไปบอกว่าจะได้ชมความสวยงามของธรรมชาติบริเวณลานหินปุ่มนี่ หินเป็นปุ่มๆแบบนี้หลายคนบอกถ่ายรูปมันดูแปลกตาดีดูสวยงามดีนะตัดกับท้องฟ้าสีฟ้าๆสวยๆแบบนี้นะครับบริเวณลานหินปุ่มเนี่ยเกิดจากการผุพังแล้วก็กัดกร่อนนะครับตามแนวรอยแยกในหินทรายและก็ถูกน้ำฝนและก็น้ำผิวดินกัดเซาะตลอดจนความแตกต่างของ อุณหภูมิระหว่างกลางวันแล้วก็กลางคืน ก็เลยทำให้เกิดหินทรายที่มีลักษณะเป็นก้อนปุ่มแบบนี้ รวมทั้งที่นี่ก็ยังเป็นฐานที่มั่นเก่าของพรรคคอมมิวนิสต์ จึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวธรรมชาติและประวัติศาสตร์ ที่มีทั้งผาชูธง ลานอเนกประสงค์ และก็ถ้ำหลบภัยทางอากาศด้วยนะครับ
อากาศที่หนาวเย็นก็สร้างบรรยากาศการท่องเที่ยวตามภูมิภาคต่างๆนะคะแต่ว่าสำหรับคนที่อยู่กรุงเทพกลับมาทำงานแล้วบอกว่าปีนี้เนี่ยคนกรุงไม่น้อยหน้านะคะเพราะว่าอากาศหนาวเย็นค่ะทำให้คนกรุงเทพเนี่ยตื่นเต้นหลายคนบอกว่านี่เป็นโอกาสสำคัญเลยนะรีบนำเสื้อกันหนาวเอามาสวมใส่เพราะว่ามีไม่บ่อยนักค่ะเช้านี้หลายพื้นที่อุณหภูมิลดลงต่ำกว่า ยี่สิบ องศาเซลเซียสอย่างเช่นเขตสายไหม สิบหก องศาเซลเซียสเขตหลักสี่เขตดอนเมืองค่ะ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสถือเป็นอุณหภูมิที่ลดต่ำที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี รวมทั้งคุณภาพอากาศก็อยู่ในเกณฑ์ดี ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ลดลง แต่คุณผู้ชมคะ หลังจากวันที่ สิบห้า มกราคมเป็นต้นไป รองศาสตราจารย์เสรีสุภราทิต ผู้เชี่ยวชาญด้านการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศก็บอกค่ะว่าอุณหภูมิกทมเนี่ยจะอุ่นขึ้น แต่ยังเย็นสบายในช่วงเช้า ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ได้นะคะแต่ก็ย้ำว่าถ้าอยากรับลมหนาวแบบนี้ประหยัดไฟ คนกรุงเทพก็ต้องตื่นเช้าๆหน่อยนะ เพราะว่าช่วงกลางวันเนี่ยอากาศก็จะอุ่นขึ้นจากปรากฏการณ์ลานินญาและอุณหภูมิขั้วโลก ขณะที่กรมอุตุนิยมวิทยาคาดการณ์ว่าวันนี้อุณหภูมิจะลดต่ำลงอีก ห้าถึงเจ็ด องศาเซลเซียส ในขณะที่ภาคเหนือและภาคองศาภาคภาคอีสานจะหนาวจัดค่ะ ยอดดอย ยอดภู มีโอกาสที่จะเห็นน้ำค้างแข็งได้ มีคาดการณ์ว่าอุณหภูมิจะต่ำสุดในวันที่ สิบสอง มกราคมนี้ ภาคเหนือ สิบสองถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ยอดดอย สามถึงเก้า องศาเซลเซียส ภาคอีสาน เจ็ดถึงสิบสาม องศาเซลเซียส ส่วนที่ยอดภูจะอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียสนะคะ ภาคกลางก็เย็นสบายๆค่ะ สิบหกถึงสิบแปด องศาเซลเซียส ส่วนภาคตะวันออกสบายเหมือนกัน สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทย สิบเก้าถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้ฝั่งอันดามัน ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส ส่วนกรุงเทพและปริมณฑล สิบเจ็ดถึงสิบเก้า องศาเซลเซียส